เลยทับล่าง
สวัสดีค่ะลูกค้าขึ้นงานพ่วงขายของกันต่อจ้า งานโครงใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้ามารีวิวคร่าวๆให้ดูนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นด้านข้างตัวรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ด้านบนนะคะจะปูพื้นสแตนเลสนะคะ นี่นะคะ ต่อยาวออกมาแบบนี้นะคะ
เขา
นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ ประตูตรงนี้เปิดได้นะคะ
เอออายุขึ้น
เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะมีบานพับนะคะ จะมีบานพับนะคะ เปิดได้นะคะ
ตัวอย่างนี้
บานพับแบบนี้นะคะ
คือคือ
เปิดได้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะลูกค้าจะเอาไว้ใส่ของนะคะ แม่ค้าร้อยด้วยตาข่ายให้นะคะร้อยด้วยตาข่ายให้นะคะ ด้านบนนะคะ พับเก็บได้นะคะ ด้านบนสามารถเปิดปิดได้นะคะ แล้วก็วางของขายด้านบนได้อีกนะคะ ส่วนเสานะคะจะเป็นเสาสแตนเลสนะคะ เดี๋ยว
ต้อง
ค่อยมาชมตอนเสร็จนะคะ ตอนประกอบให้ดูนะคะ
แพง
อันนี้รอที่ช่างร้อยตะแกรงเสร็จแล้วก็
อะไร
จะเอาไปทำสีนะคะ ทำสีน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ นี่นะคะ
ออกร้ายไปแหง
นี่นะคะ
ไปก็ได้
ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเหลือร้อยตะแกรงข้างล่างนะคะ ตะแกรงจะเป็นชั้นวางของนะคะ ร้อยตะแกรงชั้นวางของตรงนี้นะคะ
ในต้นไม้
อันนี้นะคะพ่วงคันนี้จะเป็นสีแดงล้วนนะคะ สีแดงล้วนทั้งคันเลยนะคะ ของลูกค้าทางอำเภอกาบเชิงนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ติดตั้งนอกสถานที่วันเสาร์นะคะ
ขนม
นี่นะคะ
แต่ต้นไม้ใหญ่นะ
แม่ค้ารีวิวประมาณนี้จ้า
เธอได้ใจ
ตอนนี้พี่ช่างของเราเจ็บตาแล้วนะคะ
ขนมที่ออกดี
ร้อยตาข่ายร้อยยากนะคะทุกคน ร้อยตาข่ายร้อยยากนะคะ
ก็ต้นที่ต้น
จับแต้มจับแต้มเลยไม่ได้นะคะ งานละเอียดนะคะ
แหงมันออกต้องต้นออกต้องเลยต้องเรื่องข้างมา
นี่นะคะ คันใหญ่นะคะคันนี้
แรงมันได้ไม่ไหนไม่ได้
คันใหญ่สวยนะคะ
เป็นยังไง
อันนี้นะคะ ปูพื้นให้ถี่นะคะ ด้านบนปูสแตนเลสนะคะ ฝั่งนู้นก็สแตนเลสนะคะ ส่วน arm นะคะ จะเป็น arm arm ใหญ่นะคะ โช้คจะเป็นสามตัวนะคะ โช้คคู่จะเป็นโช้คใหม่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเสาหลังคาถอดได้นะคะ เสาหลังคาถอดได้เนาะ ประมาณนี้จ้ารีวิวประมาณนี้จ้า